เรื่องมันมีอยู่ว่าตอนที่พวกเรานั่งสมาธิอะค่ะ เมื่อคืนเนาะ แล้วครูดาก็เล่าให้สมาชิกที่มานั่งสมาธิฟัง ว่า อืม ที่จากปลายอุโมงค์อะค่ะ เหมือนภาพนี้เลยนะคะ จากทางซ้ายเนี่ย สว่างด้วยรัศมี อุ้ยครูดาเล่าขนลุกเลยนะคะ รัศมีกำลังฤทธิ์นะคะ คือ เป็นสีฟ้าอ่อนๆ สว่างสว่าง แล้วก็มีพลังของธาตุธรรมเป็นสีขาว ผสมเข้ามาค่อนข้างลึกนะคะ แล้วก็ในอุโมงค์เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ แต่กว้างสว่าง และเต็มไปด้วยคือหินทั้งหมดอะค่ะ เต็มไปด้วย อ่า หินสีม่วง เป็นเหมือนอัญมณีที่ครูดาส่งไปให้ดูอะค่ะ แล้วครูดาก็มองลึกเข้าไปอีกเนาะ มันคือการเชื่อมพลังงาน คือความมั่งคั่ง และพอครูดามานั่งสมาธิเมื่อกี้ ก็เลยได้คำตอบว่าสิ่งนี้กำลังล้าง คือ ก็คือพลังงานแห่งความมั่งคั่งใช่ไหมคะ แต่สีม่วงนะคะ สีม่วงน่ะกำลังล้างพลังงานล้างวิบากเวร วิบากกรรมนะ วิบากบาปศักดิ์สิทธิ์ของโลกใบนี้ โลกเราอ่ะเหมือนโดนต้องคำสาปใช่ไหมคะ ที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในภพสามนี่เนาะ แล้วพลังของต้นกำเนิดลงมาล้าง แล้วก็เชื่อมอัญมณีนี่แหละค่ะ ด้วยพลังคลื่นเหมือนอัญมณีเนี่ยค่ะ ก็คือทั้งหมดเลยนะคะ ในอุโมงค์ที่กว้างยาวไกลนะคะ แต่ที่ปลายอุโมงค์สว่าง แล้วที่นี้อยู่ๆอะค่ะ ความสว่างที่ส่องลงมาจากเบื้องบนนะคะ ยิงมาเหมือนแบบ จะบอกไงอะเหมือนแสงที่เป็นท่อลงมาเลยนะคะ สว่างวับลงมานะคะ เชื่อมผ่านพีระมิดอะค่ะ แล้วลงมาที่ใต้พิภพที่ครูดาเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ และครูดาก็บอกทุกท่านว่า โอเค ถ้าสิ่งที่เห็นวันนี้มันเป็นความจริงเนาะ อ่า เดี๋ยวมันก็มีอะไรมายืนยัน เดี๋ยวก็มีภาพมีเนื้อเรื่องมายืนยันเองแหละ นี่ตีสามสามสิบแปดนาทีที่ครูดาคุยกับทุกท่านนะคะ จริงๆต้องสุดส่งมาสักพักนะครูดาเพิ่งได้เปิดมือถือเนาะ เห็นไหมคะ อัศจรรย์ เพราะฉะนั้นพลังคลื่นที่พวกเราช่วยกันขับเคลื่อนเข้าไปเนี่ย เริ่มสว่างแล้วนะคะ ข้างในก็มีความมั่งคั่งแล้ว เราแค่ขับเคลื่อนให้มันสว่างแล้วก็เชื่อมมากกว่านี้อะค่ะ เนาะ เชื่อมมากกว่านี้ และทุกวันเราก็อธิษฐานจิตส่งบุญให้ดอกเตอร์นิโคลัส ดอกเตอร์ฟานและทีมงานทุกวัน คุณเชื่อมั่นว่าท่านต้องหลุดพ้นจากคดีนี้ ได้ยกยกฟ้องแน่นอนค่ะ ครูดาถามวันนี้ใช่ไหม ครูดาเล่า เล่าให้ทุกท่านฟังที่นั่งสมาธิ ใช่ไหมล่ะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่นี้มันไม่บังเอิญมันไม่ธรรมดานะคะเนี่ย ครูดาก็สนุกอยู่เรื่อยนะคะ มีความสุขกับสิ่งที่ อะไรแบบนี้ค่ะคือเวลาเราไปรู้ไปเห็นว่าท่านใช้กายละหยาบเราไปทำอะไรใช่ไหมคะ แล้วมันบ่อยมากที่ครูดามักจะได้รับคำตอบนะคะในทางกายภาพทางกายภาพก็คือเนี่ยค่ะที่เห็นที่จับต้องได้หรือเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยค่ะ ซึ่งหมายความว่าในหยาบกับละเอียดอ่ะมันตรงกัน สิ่งที่ครูดาเห็นกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ยค่ะ ซึ่งนี่เป็นภาพที่ณสถานที่จาก พีระมิดนะคะจากคุณโคชาชินะคะครูดาหมายถึงเนาะซึ่งท่านก็ยังอยู่ที่นั่นใช่ไหมเพราะเพิ่งออกมาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะจะไม่ให้เชื่อได้ยังไงอะคะ แล้วครูดาถึง ถึงยืนยันทุกท่านด้วยด้วยธรรมะเนาะด้วยพลังจิตที่หนักแน่นดังแผ่นดินว่าเหรียญพายอะคือใช่แน่นอน นะคะคือสิ่งที่ จักรวาลส่งมอบมาให้มนุษย์แน่นอนนะคะ เจอแล้วค่ะภาพแสงที่ลงมานะคะ มันเหมือนกับว่าจากสวรรค์เชื่อมลงมาแล้วมีกายอวตารของพวกเราเป็นตัวเชื่อมอะค่ะพลังคลื่นของทุกท่านที่นั่งสมาธิอะค่ะ จะเป็นภาพอารมณ์ประมาณนี้นะคะแต่ จะผ่านนะคะ พวกลงมากลางใจของพวกเราฐานที่เจ็ดที่นิ่งอะค่ะ แล้วก็เชื่อมลงไป กับที่คุณดาเล่าให้ฟังเมื่อกี้อะค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกก็คือ ภาพองค์หลวงปู่นะคะหลวงปู่สดทองคำมาแบบนี้เลย มาที่ศูนย์กลางกายของครูดา แล้วก็ขยายใจของครูดา กว้างออกไปกว้างออกไปจนแบบ กว้างจนคือคือครูดาก็ตามท่านไปอะค่ะตามท่านไปเป็นหนึ่งเดียวกับท่านแต่ขณะเดียวกันน่ะที่ศูนย์กลางกายของครูดาน่ะก็มีทุกท่านที่นั่งสมาธิร่วมกันนะคะศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเนาะหมดโลกจักรวาลเนี่ยกว้างมากเลยอะ แต่เราอยู่ในนั้น นะคะเราอยู่ในนั้นแต่ท่านแผ่ขยายคลื่นเนี่ยนะคะ กว้างจน จนเหลือขนานะคะ ความรู้สึกของครูดาคือแบบ ไม่อะไรแล้วอะคือทิ้งทุกอย่าง นะคะ แล้วแต่ท่านแล้วอะท่านเป็นผู้ขับขับขี่ เป็นผู้ขับเคลื่อนเราเป็นแค่เป็นแค่ผู้ที่ดู เหมือนเรานั่งรถอะค่ะ ท่านเป็น ผู้ขับ เราเป็นแค่ผู้นั่งมีอะไรให้ดูก็ดูไป เลยดูเนี่ยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ต่างๆที่คลื่นพลังงานเชื่อมผ่านพวกเราอะค่ะ ก็คือนั่นคือท่านทำวิชาผ่านพวกเราอะค่ะร่างกายของพวกเราอะค่ะแต่กายของพวกเราเนี่ยใหญ่แผ่ขยายจนจนไม่มีกายอะค่ะมีแต่ศูนย์กลางกายที่เห็นภาพที่เกิดขึ้นที่เล่ามาทั้งหมดอะค่ะ มันอัศจรรย์ขนาดไหนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ตอนสองเอ่อสองทุ่มครึ่งเรานั่งสมาธิกัน แล้วพอตีสามเรามาได้เห็นสิ่งที่คุณโคชาชิส่งมาในเฟซของท่าน ว่าพวกท่านเนี่ย อยู่ที่ห้องปฏิบัติการ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดำเนินไปด้วยดี เหมือนเห็นอุโมงค์เห็นสายรุ้งที่ปลายอุโมงค์แล้ว นี่มันคือการทำงานร่วมกันนะคะ